สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้า ทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า กับช่องแอ๋ว ชาแนล มื้อนี้แอดก็นำแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่าเนาะจ้า เป็นแนวทางลาวพัฒนา โค้งสุดท้ายของวันที่ 27 เดือน 9 2564 เป็นชุดจับวินเนาะจ้า ก็ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้า เฮาก็มาเบิ่งผลของวันที่ 23 กันก่อนเนาะ ลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย กล้องแอดชัดบ่เนาะ คือเป็นมัวๆ ลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายวันที่ 23 เนาะจ้ะ ชุดจับวิน ชุดจับวิน แนวทาง ผลที่ออกเนาะ 02 94 15 ส่วน 2 ตัวมี 02 กับ 94 2 ตัวล่างเนาะ 2 ตัวบนมี 15 3 ตัว 415 4 ตัว 9415 เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็มาเบิ่งแนวทางที่แอดให้ว่าเข้าตัวใดเนาะจ้ะ บน 15 เนาะจ้ะ บน 15 นี่บ่มีเนาะ หลุดเนาะจ้า ล่าง 94 94 แอดบ่ได้จับออกมาให้เนาะจ้ะ มีเนาะ ในตารางวันเนาะจ้ะ 94 เนาะ แอดจับมามีแต่ 91 39 69 89 เนาะ 94 แอดบ่ได้จับมาเนาะจ้ะ ก็หลุดไปเนาะ 02 02 เข้าชุดกันเนาะจ้ะ ได้ตัวกลับเนาะ 20 มาอยู่เนาะจ้ะ ส่วน 3 ตัว 415 415 ก็บ่มีเนาะ ก็หลุดไปเนาะ 4 ตัว 9415 9415 นี่ก็บ่มีเนาะจ้ะ ก็หลุดเนาะ ส่วนในตารางวันเนาะจ้ะ ตารางวันก็มี 2 มี 9 มี 4 มี 1 เนาะ 2 9 4 1 ขาดแต่ 0 เนาะจ้ะ ขาด 0 กับ 5 เนาะ ขาด 0 กับ 5 ทางนั้นก็มีครบ 6 ตัวเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่มานำแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย แล้วก็มีโชคมีลาภเนาะจ้ะเนาะ แนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปเนาะจ้า ในรอบนี้ก็มา 20 เนาะ 02 ตัวกลับเนาะจ้า เดี๋ยวเรามาตามต่อเนาะจ้า ของวันที่ 27 ลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย 27 เดือน 9 2564 แนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายชุดจับวินเนาะจ้ะ ส่วนเลขกำลังวันที่แอดคัดมาให้ก็มี 9 1 8 0 2 6 7 เนาะ จับคู่จับวินจับสามตัวสี่ตัวได้เลยเนาะจ้ะ อยู่ในนี้เนาะ ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง อาจจะบ่มักที่แอดจับออกมาให้เนาะจ้ะ ก็ลองเบิ่งเป็นตัวอื่นได้เนาะ ลองจับใหม่ได้เนาะจ้ะ ส่วนที่แอดจับออกมาให้ก็จะมี 68 71 91 08 78 28 18 12 ส่วนชุดกัน ชุดกันแอดให้เป็นเบิ้ลเนาะจ้ะ 22 88 55 00 เนาะ แอดให้เป็นเลขเบิ้ลเนาะ หรือว่าจะเบิ้ลยาวเลยก็ได้เนาะจ้ะ รูดเบิ้ลเลยก็ได้เนาะจ้ะ แล้วแต่ความมักความชอบเนาะ มักตัวใดก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ส่วนตัวที่แอดเน้นให้เนาะ 68 71 08 18 12 สามตัวเนาะจ้ะ สามตัว 671 918 สี่ตัว 8671 0918 ส่วนตัวเน้นเนาะ แอดเน้น 918 เนาะจ้ะ กับ 0914 เนาะ สี่ตัว ถ้ามักถ้าชอบจดไว้แคปไว้ได้เลยเนาะจ้า ถืกอกถืกใจตัวใดกะนำไปเป็นแนวทางเนาะ ส่วนสองตัวอย่าลืมไปกลับเนาะจ้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ ลองจับใหม่ได้เนาะจ้า แอดก็จับออกมาบ่เบิดเนาะจ้า จับออกมาบ่เบิด คือรอบของวันที่ 25 ว่าหั้นแอดก็บ่ได้จับ 94 ออกมาให้เนาะ เพื่อพี่น้องบ่ได้มักที่แอดจับให้ก็ลองเบิ่งเป็นตัวใหม่ได้เนาะจ้า วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะ มักชอบจดไว้แคปไว้เนาะจ้า ถ้าบ่มักสามารถเลื่อนผ่านได้เนาะจ้า แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะ สุดท้ายก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไปเนาะจ้า แอดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะ สุดท้ายขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภ ที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้า รวยๆ ปังๆ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ